คุณครูสุวรรณาอินฉายค่ะ จากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีค่ะ ก็ดูแลทางด้านนักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษทางด้านวิทย์คณิตค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนของโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีเนี่ยก็จะใช้ชื่อว่า Gifted Education Program ค่ะ ก็ จี อี พี นะคะ จะดูทางด้านของวิทย์คณิตเน้นพัฒนาเด็กทางด้านนี้ค่ะ
ครับได้ยินว่าโรงเรียนของอาจารย์นี่มีหลักสูตรตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หก แล้วก็ดูแลเด็กๆเป็นอย่างดีเลยนะครับผมก็เลยอยากจะถามอาจารย์ว่าหลักสูตรของอาจารย์เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจมีอะไรโดดเด่น หรืออาจจะเป็นคุณครูหลายโรงเรียนต่างที่เขาอาจจะกำลังทำห้องเรียนพิเศษเนี่ยเขาอาจจะได้ไอเดียและประโยชน์จากของอาจารย์ไปช่วยกันพัฒนาการศึกษาไทยอาจารย์มีอะไรแนะนำหลักสูตรอาจารย์บ้างครับ
ก็หลักสูตรของเราเนี่ยคือเราเน้นทางด้านการปฏิบัติมากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนเต็มที่ที่เราโดดเด่นเลยก็คือเรื่องของค่ายที่เราจัดให้กับนักเรียน โดยที่ค่ายที่เราจัดเนี่ยเราจะจัดหกค่าย โดยที่เด็กเนี่ยก็จะไม่ไปผสมกัน เช่นค่ายของนักเรียนมหนึ่ง